ราชบุตรสุภสิทธิ์พร้อมด้วยแสงโสมตัวปลอม เสด็จประพาสป่า
เสด็จพี่ รอของฉันด้วยสิไหมคะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง ระหว่างทางพระองค์มาพบกับนางพญาม้าขาว
เจ้ามา
โอ้ยเมื่อยไปหมดแล้วเสด็จ
สาวเจ้าอรัญญา
อุ้ย
อาศัยอยู่ในร่างของม้า
อะไรอะเพคะ
แสงโสมม้าขาวสวยเหลือเกิน
สวยเลยอรัญญามาขาวมองเห็นสาว
ดูสิอุ้ย
รุ่นฉันนะสา
ดุซะด้วย
วมันอยู่อ่ะ อีนางเมียน้อยมาลอยหน้าที่ผัวเอามาเคียงข้าง
มองเจ้าม้า ตัวนี้มองแล้วมันมีความหมาย ให้นึกพะวงสงสัย หรือมีอะไร เบื้องหลัง จะจับเจ้ามาเล่น แล้วพา มากลับ เวียงวัง
จะทำอะไรไหมคะเสด็จพี่
แสงโสม พี่ถูกชะตากับม้าขาวตัวนี้ พี่จะจับม้าตัวนี้กลับเข้าเมืองหลวงด้วย
มันเป็นม้าผีปีศาจหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะทำไมคิดแบบนั้นล่ะ เห็นมันไหม
มันดุด้วยอ่ะ
เฮ้ย เอ๊ะโอ้โห ดูที่คังคกจะกัดกับม้าเอา
ผมฉันเป็นคนไหมคะ
ไม่ได้มานี่มานี่อยู่นี่ก่อนเจ้าบ่นเมื่อยเจ้าเดินไม่ไหว ถ้าพี่จับม้าตัวนี้ได้ พี่จะพาเจ้าขึ้นหลังม้าขี่กลับเมืองหลวงไง
ถ้าเกิดเสด็จพี่จับไม่ได้นะเพคะ
ถ้าจับไม่ได้พี่จะปล่อยมันหนีไป
ก็ได้เพคะ
เจ้าม้า ข้าถูกชะตากับเจ้า ถ้าเจ้านั้น เป็นม้าคู่บุญข้าสุภสิทธิ์ ได้โปรดอย่าดื้อรั้น ไปกับข้าด้วยเถิดเจ้าม้า
ไม่เห็นจะสวยเลย
เหมือนว่าราชบุตรสุภสิทธิ์พระองค์จะถูกชะตา กับนางพญาม้าขาว
เจ้าม้า
พยายามมาเร้าบรม
มานี่ เข้ามา
หวังจับรับไปเลี้ยงไว้ภายในเมือง
มานี่ เฮ้ย
เฮ้ย เสด็จพี่
แสงโสม พี่จับม้าได้แล้ว เจ้าม้า ไปกับข้านะข้าจะเป็นเจ้าของเจ้าเอง
มารับของฉันด้วยนะพี่คะ
รอก่อนพี่ไปรับ
จับได้แล้วว่า มารับกับฉันด้วยนะเพคะ ดีเลยไม่ต้องเดินกลับเมือง
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับจากท้องเรื่องตามซ่อนรัก วันพรุ่งนี้หนึ่งคืนครับศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่
เฮ้ย
วัดสว่างอารมณ์เวทีตรงนี้
มานี่ มาหยุดก่อนเจ้ามาใจเย็นนะ เดี๋ยวรับเสียงโสมด้วยพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมเลย1 2 3
เฮ้ย
ต้องอย่างนั้น เดี๋ยวเป็นไรอ่ะ
พวกม้า
เฮ้ย หัวม้าบ้าเลยหัวม้ายังนิ่งอยู่เลย
อ้าว
หางไปซะแล้วพร้อมยังพร้อมแล้วม้ากลับเมืองไป นี่ เสียงโสมจับไว้นะ
เพคะ
มาหนึ่งตัวขี่ด้วยกันสองคน
ระวังนะ
มาจะรับน้ำหนักไหวหรือไม่
เราเสียงระวัง
น้อย เมื่อม้ามันหนัก
โอ้ยหมา เฮ้ยหางมันยาวที่เสียงสูงระวังจับไว้
เด็กพี่
เลยเหยียบล่าง
จับไว้นะจับไว้ เฮ้ย
พบนำแสงโสมตัวปลอมตกจากหลังม้า
เสียงสูงจับไว้นะจับไว้ เฮ้ย ว้า
โอ๊ย ตายแล้ว เสด็จพี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าตกจากม้า เราจะกลับเมืองยังไงอะ
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ ควายใครเนี่ย
ควายต้อง
ควายชื่อต้อมเหรอ ไปด้วยกันไหม ฮะ ไปเหรอ